สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกร วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ โอกาสใหม่ๆของคุณนะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยค่ะ เรามาดูโอกาสใหม่ๆของคุณกันนะคะ ให้คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของอาจารย์น่ะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วก็ตั้งใจให้เป็นสมาธิ แล้วก็ให้คิดว่าเนี่ยคือไพ่ของเรา เราจะได้มาดูโชคชะตาของเรากันนะคะ
สำหรับ
ท่านที่กำลังรอโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณเฝ้า รอเวลาการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การเติบโต การหลุดพ้น ถ้าคุณกำลังกำลังรอสิ่งเหล่านี้อยู่ ในไม่ช้านี้คุณกำลังจะได้พบแล้วก็ได้เจอกับสิ่งนั้นที่คุณกำลังรอคอย แล้วก็ตามหามันอยู่นะคะ ทุกโอกาสกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะการงาน การเงิน ธุรกิจ การค้า การขาย การลงทุน หรือทางด้านชีวิต หรือด้านสุขภาพ และก็ด้านความรักนะคะ โอกาสต่างๆเหล่านั้นกำลังจะเดินทางมาสู่ชีวิตของคุณ ทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลง อย่างปุบปับ กระทันหัน เปลี่ยนแปลงไปในทางไปในทิศทางที่ดีขึ้น ที่เติบโตขึ้น ที่งอกงามขึ้น ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้น ให้คุณทั้งหลายรีบคว้าโอกาสตรงนั้น อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ เพราะว่ามันกำลังจะนำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ ความมีโชค มีลาภ มีทรัพย์ มีสิน มีทรัพย์สมบัติเพิ่มเติมขึ้นนะคะ ให้กับชีวิตคุณ อาจารย์จะเปิดไพ่เพิ่มเติมให้นะคะ เรามาดูหน้าไพ่กัน ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง มั่งมี ร่ำรวย กำลังจะมาเยือนคุณภายในเร็ววันนี้นะคะ บางท่านมีโอกาสในการจับเงินก้อน หรือบางท่านอาจจะมีโชคลาภเข้ามา หรือบางท่านที่ตกงานอยู่ กำลังหางานอยู่ ก็จะได้งานภายในเร็ววันนี้นะคะ การค้าขายธุรกิจการค้าการลงทุนหรือทำกำไรต่างๆเนี่ย จะมีเงินเข้ามาอย่างเหนือการคาดหมายคาดคิดของคุณนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านที่กำลังรอคอยความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ทุกท่านจงประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่ดีเลิศที่ประเสริฐที่เข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทั้งหลายกำลังจะได้ลงมือทำหรือได้กระทำไปแล้ว ขอให้ตั้งอยู่บนคุณงามความดี มีศีลธรรม เพราะสุดท้ายบุญบารมีตรงนั้นน่ะจะมาปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ความอยู่ร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้านะคะ พลังจิตคำทำนายอาจารย์กชกรในหัวข้อวันนี้ อาจารย์ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ